แมคโครนะครับ เวลาที่ทำงานถนนหรือทำงานข้างไหลทางแบบนี้สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือเสาไฟสายไฟแรงสูงที่อยู่ด้านบนหัวของเรา เพราะว่า บางครั้งเสาไฟที่เก่าๆเนี่ยเป็นรุ่นเก่าๆนะครับเขาจะเป็นสายไฟแรงสูงที่เป็นสายเปลือยนะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับว่า มันอันตรายยังไงนะครับนี่เป็นเสาไฟรุ่นโบราณเนาะ ที่ มีลักษณะเป็นสายเปลือยแบบนี้นะแล้วความสูงเขาก็จะไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่เพราะว่า สมัยก่อนนะเสาไฟเขาจะเป็นลักษณะนี้ฮะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะฮะสามสายที่อยู่บนหัวบ่าวบนนี่คือ ต่ำมากนะสูงเลยจาก ปลายบูมบ่าวบนเนี่ยนะขณะที่ยังไม่ยกเนี่ยก็คืออีกสัก อีกสัก สองเมตรนิดๆก็น่าจะถึงแล้วนะครับยิ่งเป็นช่วงนี้นะ ยิ่งเป็นช่วงนี้ยิ่งต่ำนะ เวลาที่เรายกบูมขึ้นไปโดยที่เราไม่ทันระวังเนี่ยมีโอกาสที่จะไปช็อตไป spark นะอย่างที่ทุกคนเคย รู้ว่าบางครั้งนะ เอ่อรถเฮียบรถเครนนะเข้าใกล้สายไฟก็เกิดการ spark ช็อตทำให้ คนที่อยู่ด้านล่างนะครับถูกไฟฟ้าช็อตได้นะบ่าวบนก็เคยโดนช็อตนะครับเคยโดนสายไฟแรงต่ำนะ ในขณะที่ทำงานวางท่อเนี่ยเคยไปขูดเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะว่าจุดไหนที่บ่าวบนเคยโดนนะ เนี่ยฮะตรงที่โคนกระบอกไฮดรอลิกนะจุดดำๆตรงข้อมุมตรงนั้นนะ เนี่ยซูมเข้าไปใกล้ครับ นะจุดดำๆจุดนั้นนะฮะบ่าวบนเคยวางท่อแล้วก็ เขี่ยไปโดนสายไฟแล้วก็เกิด spark แต่ตัวรถไม่เป็นอะไรนะครับ ถ้าเป็นเสาไฟที่ลักษณะเอ่อเป็นเสาโบราณแบบนี้ยิ่งอันตรายมากๆครับระยะปลอดภัย ที่สุดก็คือสองเมตรกว่าๆนะครับอย่าเข้าไปใกล้เกินกว่านั้นเดี๋ยวจะให้ดูถ้าเป็นเสา ยุคใหม่ๆ เสาที่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วใน ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นสายไฟที่หุ้มด้วยฉนวนนะครับที่เป็นสายดำๆนะ เอ่อเช่นตัวนี้นะครับเป็นสาย ที่เขาเชื่อมกันระหว่างเสาเก่ากับเสาใหม่เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ ถ้าทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนะฮะ เสาใหม่สายใหม่เขาจะเป็นหุ้มด้วย ยางหรือพลาสติกเนาะฉนวนนั่นแหละแล้วต่อมาก็เป็น เสาไฟเก่าสายไฟเก่าก็คือมันจะเปลือย มีความเสี่ยงมากๆนะครับที่บูมเรานะฮะเนี่ยให้คนให้ให้ทุกคนดูความสูง มีความเสี่ยงมากๆที่เราจะยกบูมขึ้นไปโดนนะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเนี่ยควรจะทำงานด้วยความระวังอย่ายกบูมสูงในขณะที่เขี่ยเราก็เขี่ยต่ำๆอย่าเผลออย่าพลาดแล้วกันนะก็คือให้ระวังที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำได้เพราะว่า มันมีโอกาสที่พลาดขึ้นมาอาจจะช็อตลงตัวรถอาจจะช็อตโดนเราด้วยนะยิ่งเป็น ช่วงดำดินเหมือนกันสิบล้อดำนี่แน่นอนว่าน่าจะถึงเลยนะครับนี่ นะตรงนี้สูงมากนะครับ ดินสูงแล้วก็เสาไฟต่ำเวลาดำดินก็ควรจะดำทะแยงเอาปลายดำออกห่างจากเสาไฟสักหน่อยแต่จะอันตรายในช่วงที่แบบ เทปูนไอเทลาดยางนะครับเทแอดฟานซ์มาเพราะว่ารถเบฟรถปูยางก็ต้องยืน ลักษณะนี้สิบล้อก็ถอยมาเทแล้วก็ดันกันไปช่วงนี้ก็อันตรายมากๆนะครับต้องระวังนะไม่ว่าจะเป็นแมคโครหรือว่ารถดัมเนาะหาก ไปโดนนี่อันตรายครับ โอเคครับนี่ก็เป็นคลิปที่บ่าวบนอยากจะพูดให้ทุกคนได้ ระวังไว้เวลาทำงานใกล้สายไฟนะครับหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบนด้วยครับผม